เทียบ ห้า ข้อนุ๊กปายและ GOT7 จากกรณีที่ได้มีแฟนคลับของนุ๊กปายจำนวนมาก ได้เห็นด้วยและออกมาโพสต์ถึงประเด็นที่ว่านุ๊กปายนั้นมีดีกว่า GOT7 ยังไงบ้าง และได้เผย ห้า ข้อสุดเด็ดที่ทำเอาแฟนคลับฝั่ง GOT7 ก็ไม่พอใจเช่นกัน โดยมีดังนี้ ห้า เหตุผลทำไมนุ๊กปายดีกว่า GOT7 หนึ่ง นุ๊กปายร้องเพลงไทยชัดกว่า GOT7 GOT7 ร้องเพลงอเจ้าเจ็ดคนร้องชัดแค่คนเดียว สอง นุ๊กปายมีหน้าตาที่เป็นธรรมชาติไม่ผ่านการศัลยกรรม สาม นุ๊กปายมีงานจ้างในไทยมากกว่า GOT7 GOT7 มีคอนในไทยแค่ไม่กี่ครั้ง สี่ นุ๊กปายมีนิสัยน่ารักไม่เหมือน GOT7 ที่ได้ยินว่ามีสมาชิกในวงคนหนึ่งจบนอกชอบทำลายข้าวของ ห้า GOT7 วงแตกไปแล้ว ส่วนนุ๊กปายยังมีงานเข้ามาเรื่อยๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ